ตอนนี้มินก็เสริมจมูกกับคุณหมอมีมาครบ หก เดือนแล้วค่ะมินรู้สึกได้เลยว่าเวลาถ่ายรูปอะไปถ่ายงานอะดั้งมันขึ้นมาเลยค่ะทุกคนเมื่อก่อนอะมันจะต้องหันข้างตลอดไงอย่างที่มินเคยบอกใช่ปะเป็นจมูกที่แบบรับซับจริงๆค่ะปัญหาของมิ้นเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่หน้าตรงเนี่ยถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยหน้าขาดมิติ เพราะว่าสันจมูกน้อยมากๆ แล้วเวลาถ่ายรูปอะค่ะ เราจะชอบหันข้างตลอด เพราะว่ามันจะต้องแบบเห็นสันอะไรเงี้ยแต่ถ้าหน้าตรงคือแบบไม่ได้เลย ฉันอยากสวยหน้าตรงบ้างอะก็เลยเป็นเหตุผลที่มิ้นรู้สึกอยากเสริมจมูกขึ้นมานะคะ ก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอมิวที่ Someko Clinic ค่ะคือตอนนั้นน่ะมิ้นน่ะปรึกษากับคุณหมอมิวแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้จมูกเราอ่ะมันเป็นทรงธรรมชาติ ไม่ต้องพุ่งมาก เพราะว่าเราอยากให้จมูกอยู่กับเราไปนานๆ ก็เลยให้คุณหมอมิวออกแบบให้ ตอนที่หนูอยู่บนเตียงอ่ะคุณหมอมิวก็พูดกับหนูว่ามันจะสวยขึ้น แต่จะดูไม่ออกว่าทำอะไรมา อย่างนี้เลย
คือจริงๆอ่ะหน้าสวยหวานอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าสันตรงนี้มันเตี้ยไปหน่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็คือเราจะปรับสันตรงนี้ให้สูงขึ้นนะ ให้ให้ slope เนี่ยมันรับกันกับช่วงหน้าผาก แล้วก็เน้นช่วงปลายจมูกให้ดูละมุน ก็คือจะทำการเอ่อเสริมโดยเทคนิค semi open เป็นการเสริมซิลิโคนตะไบแล้วก็แต่งปลายด้วยตัวนี้เนี่ยต้นโถ
ได้เลย
หลังทำเสร็จทันทีนี่ จมูกดูพุ่งขึ้นนะปลายดูพุ่งขึ้นละมุนขึ้นแล้วก็หวานขึ้นมากเลย พี่ถามนิดนึงเจ็บไหมคะ
เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ที่เหลือก็ไม่เจ็บเลยครบ หก เดือนนะคะ มินรู้สึกได้เลยว่าเวลาถ่ายรูปอะไปถ่ายงานอะดั้งมันขึ้นมาเลยค่ะทุกคน คือเมื่อก่อนอะมันจะต้องหันข้างตลอดไง อย่างที่มินเคยบอกใช่ปะแต่ตอนนี้คือจะถ่ายหน้าตรงหรือมุมข้างมุมไหนนะคะ จมูกก็พุ่งสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่งมินชอบตรงนี้มากๆเลยค่ะทุกคน ก็มีหลายคนทักมินมาเต็มเลยว่าแบบเอ้ยไปทำอะไรมาดูสวยขึ้น แต่แบบดูไม่ออก มันตรงเรฟกับที่คุณหมอบอกมินพอดีว่าแบบมันจะสวยขึ้นแต่จะดูไม่ออกว่าทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ ก็ตั้งแต่เสริมจมูกไปนะคะ ก็มีงานติดต่อเข้ามามากขึ้นด้วย เออเป็นจมูกที่แบบรับทรัพย์จริงๆ